ออกแล้วก็เข้าใหม่
อ่าเข้าใหม่ครับผม อ่า ตอนนี้เราจะมาเล่นเกม Brookhaven กันนะครับ
บุกฮาเว่นนะคะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะเล่นเกมบุกฮาเว่นครั
เราจะ โอเค พร้อมหรือยังครับผม
บ และ
อ่าเริ่มเลยครับผม อ่าเริ่มเล่นเกมกันนะครับ เอาตอนนี้มันเป็นช่วงกลางคืนนะครับ ใช่ ตอนนี้เรากำลังเล่นเกมตอนนี้เวลา เวลาสองทุ่มยี่สิบห้านาที มันก็เป็นช่วงเวลากลางคืนพอดีใช่ไหมลูก
อืมใช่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 
โอเคแล้วนี่ตั้งจะไปไหนครับลูก
ขับรถครับ
จะไปโชว์รูมรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อุ้ยตอนนี้มันยังมีรถขายอยู่เหรอ
อืม
มันดึกแล้วนะเขายังไม่ปิดโชว์รูมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยได้รถมาแล้วหนึ่งคันเป็น
เทเลอร์
เทรลเลอร์ รถเทรลเลอร์เหรอ อ่ะ ก็ขึ้นบนทางเนินนะครับ นี่นี่นี่ท่านจะไปไหนครับลูก
สร้างบ้าน
อ๋อ ไปสร้างบ้านนี่จะไปหาพื้นที่สร้างบ้านใช่ไหมครับ
หลังยี่สิบสอง
อ๋ออ่ะเรามาเลือกเรามาเลือกบ้านกัน
สอง
เป็นรูปทรงบ้านแบบไหน เอาเลยครับลูก ชอบแบบไหน
ในนี้
ว้าว รูปบ้านในฝันเลยนะเนี่ย
บ้านกี่แบบ
ฮะ
รูหลามาห้า
ห้าหกแบบเหรอ
ห้าหกแบบ
อืม
รูหลามาเห่า
อันนี้ อันนี้บ้านเสร็จแล้วเหรอลูก
นะครับ
โอ้ทำไมมันเสร็จเร็วจังเลยอ่ะ
ไม่อยากเอารถนี้เลยอ่ะ
เอาจะเปลี่ยนเป็นรถใหม่ โอเคเอาเป็นสีน้ำเงินนะครับ
นี่กว่า อันเดิม
สีน้ำเงินก็จะเป็นรถ รถ เอ
รถอั่นเดิม
อ เป็น เป็นรถปอร์เช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับรถปอตู้ครับ
<laughs> มิจะถอยทำไมเดินหน้าอย่างเดียวสิลูกขับรถถอยถอยจะขับถอยเข้าบ้านเหรอ
อืม
ฮะ
ใช่ครับ
โอเค ถอยเข้าบ้านอ่ะ ตอนนี้จอดเข้าไปในบ้านเลยนะครับ คือพอมันดึกตอนกลางคืนแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ออก เราก็จะไม่ออกจากนอกบ้านเพราะว่ามันดึกแล้วมันน่ากลัว เราก็จะเข้าไปในบ้าน
พี่บอกวิญญาณหลอนใช่ครับไปทุกที่
อ่า อันนี้นี่แล้วเนี่ยมันมีทีวีเราไม่ดูทีวีเหรอ
ไม่ดูครับ
อ๋อเราจะไปไหนครับไปกินข้าว
ไม่เอา
เอาไปขึ้นชั้นสองอ่า ขึ้นไปชั้นสองซิมันจะมีอะไรให้ให้เราดูบ้าง พอขึ้นไปโอ้มันมีหลายห้องจังเลย อันนี้เป็นห้องนอนที่นอนของเนตันหรือเปล่าเนี่ย เอาทะลุไปใต้หลังคา ไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เอาทะลุไปอีกอะ
<laughs>
นี่นี่ตันลองเข้าไปเนี่ยที่นอนของใครเนี่ยมันมันมีสองที่นอนเลย อันนี้ให้ให้น้องหนึ่งคนแล้วก็ให้เนตันหนึ่งหนึ่งหนึ่งคนใช่ไหม อันนี้เป็นห้องน้ำ อาจจะลงลงชั้นลงชั้นหนึ่งไปชั้นหนึ่งไป ไปดูอะไรอะ
ดูรถ
ทำไมห้องนอนอ่ะห้องห้องรับแขกมันไม่มีของอะไรเลยลูก อ๋อแสดงว่าเพิ่งสร้างเสร็จใช่ไหม ต้องยังไม่ได้ซื้อของเข้าบ้านแน่เลย
จะไปหาคนที่นี่มีไหม่
อานี่ไปตอนกลางคืนแล้วเนี่ยมันไม่มีค่อยไม่ค่อยมีรถ วิ่งผ่านสักเท่าไหร่เอ้ยมีรถมาแล้ว
นี่ไง
ตอนแสดงว่าตอนนี้เข้ามาในเมืองแล้ว
นี่นี่
อันนี้อะไรครับ
คน
อ๋อคนเขาออกมาเที่ยวกันเหรอ อ๋อแต่ดูคนมันน้อยไปนะ คนมันน้อยไปเอาเราต้องตามกฎจราจรนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นไฟแดงอยู่ เอานิวตันจะจอดรถที่ไฟแดงเลยเหรอ มันไฟเขียวแล้วนะไม่ไปเหรอ
อ้าว
เอ้ยมันไฟเขียวแล้วเนี่ยไม่ไปเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคนมาบีบแตรไล่หรือเปล่า
ไปครับ
เอามันไฟเขียวแล้วนี่นี่เห็นไหมเนี่ยมันไฟเขียวไปแล้ว
ไป ไป
เอาตรงไปตรงไปไปหาที่จอดรถดีกว่า ไปจอดรถที่ไหนดีนี่จอดตรงนี้ได้ไหม
ตาตรงนี้ได้
อ่าโอเคจอดที่ปุ๊บเราไปดู ตรงนี้มันจะเป็น เป็นอะไรเป็น
สระน้ำ
เป็นสนามเด็กเล่นเหรอมันเป็นสระว่ายน้ำด้วย เอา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 
โอ้ แบะอึ๊บ
โอ้ยหัวหมุนตายแล้ว
ไอ
ตาย
โอ้
ตายไปแล้วเนี่ย
อยู่บนหลังคาเลย ตกลงมาไปยังเส้นไหม
โอ้กระโดดยังไงให้มันนี่นิวตันกระโดดตรงไม้กระดานแล้วมันกระเด้งขึ้นมายังไงมาอยู่บนหลังคาได้เนี่ย
ไม่เลย
โอ้แล้ว
โอ้ขึ้นมาแล้ว
แล้วแล้วจะลงยังไงอะครับ
ลองกระโดดเลยครับ
ฮะ
กระโดด
โอ้มันสูงมากเลยนะ
เนี่ยทำไมทำไมคนนั้นเนี่ยทำไมไม่ไปเลยอ่ะ
คนไหนครับ
น่ะมันมันมันจะช้าแล้ว เล่นดินน้ำดีกว่า
อุ้ยมันมันจะเช้าแล้วเนี่ยนี่นิวตันมาตั้งแต่ตอนกลางคืนตอนนี้ตอนนี้มาเช้าแล้วนะ
ปี ปิม
อู้ว่ายน้ำไปด้วย ไม่เปลี่ยนชุดว่ายน้ำเลยนี่จมน้ำป๋อมแปมป๋อมแปมไปเลย
อยากว่ายน้ำเล่นน่ะ
ปึ้ง
อยากเปลี่ยนผมใหม่อ่ะ
เออแบบเอาทรงผมใหม่ดีกว่าไหมเอาทรงผมนี้ไหม ทรงผมนี้ไหม <laughs>
ไปทางนี้ดีกว่า
เอาเรื่องนี้ดีกว่านะ โอเค เอาเปลี่ยนทรงผมใหม่เสร็จ เอาเปลี่ยนเสื้อไหม อ่าอย่างนี้อย่างนี้มันจะเป็นเสื้อที่แบบเป็นกีฬาหน่อย เป็นรูปอาดิดาสด้วยนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเหมือนนักบาสเกตบอลใช่ไหม โอ้ยรูปเป็ด <laughs> ชอบรูปเป็ดเหรอ
โอ้
โอ้นี่มันเป็นนักนักปั่นจักรยานเปล่า นักปั่นจักรยานเอาเอาเราเราไปไงต่อเราได้ชุดแล้วเราไปไงต่อ
นี่
อันนี้ชุดนี้ชุดเที่ยวดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันกลางวันแล้ว เราไปดูตอน อ๋อนี่เมื่อกี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกางเกงใช่ไหมอ่านี่ไงเข้าทรงเลย ก็เป็นเสื้อยีนแล้วก็แล้วก็เสื้อลายสก๊อต เปลี่ยนหน้าเหรอ อ่าเปลี่ยนหน้า อ่านี่หล่อมากเลย นี่นี่คือนิวตันอนาคตตอนโตใช่ไหม
อืม
<laughs> อะไรจะไปไหนต่อครับ อ้าวมีคนมาอยู่มายืนอยู่ตรงตรงนี้ทำไมอ่ะ เนี่ยเนี่ยไม่
เขามาเฉยๆ
อะไรนะ
เขามาเฉยๆครับ
อ๋อโอเคอ่าเราขับรถไปไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันต่อไหม
ไม่
เอาไปไหนครับจะไปไหน
ไปที่
ฮะ
ไปที่ดุน
ไปที่ดุลที่ไหนแล้วไปที่ดุลที่ไหนอะครับ ฮะ
ไปบะไป ไปไปที่ตรงนั้น
ตรงไหนลองดูดิ
นี่ตรงนี้
อันนี้มันคืออะไรครับ
ร้านเกม
อ๋อร้านเกม โอเคอ่าเข้าไปดูที่ร้านเกมสิโห มันก็จะมีมันก็จะมีที่ให้เล่นเกมมีมอเตอร์ไซค์ที่ที่นิวตันชอบไปขี่ใช่ไหม
ไม่
อันนี้มันก็จะมีตู้กดตู้กดเอ่อตู้เกมกด
ตุ๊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 
ไหนดูกดแล้วมันจะได้อะไรไหม
อุ้ยได้
ไหน ได้สองตัวเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ส่งมาเลย
ไม่เห็นได้เลยอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อเอามันเราตอนนี้เรามาเล่นแดน
And go
แดนโก้ เต้นแดนกัน
วียากุชิน
นี่เต้นท่าสิบหกเลยเหรอ
วีคาปูชิโน่อาซินีคาปูชิโน่อาตาติ
โอ้ <laughs>
ฮอยชิโน่อาตาตินี่ตุงตุงชาหูคาปูชิโน่ บึมบึมปะตับกาลาเลลกาลาลาบึม
ตาลาเล่กับตาลาล่าตาลาเล่ตาลาล่า
บม บือบือปะตะปิมกาลาเลลกับนะ บือบือปะตะ
อ่ามาดูดิมาดูดิมันอ่าอ่าเต้นเสร็จยังเต้นเสร็จยังอ่ะ
กาลาเลกาลานี่มาชินิมาลานี่นี่ตุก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 เจ้า
โอเค
ฟิงก็ข้ามไอโนฟิงก็ข้ามม
เอาเราเราจะกลับบ้านกันก่อนไหมีเราเราไปที่ไปที่บ้านอีกทีสิ
โร อ้าวไม่
เราไปที่บ้านอีกทีสิไปถึงไหนแล้ววะบ้านบ้านอยู่หรือเปล่า
ไม่ อยู่
ไหนบ้านอยู่ไหนตอนนี้เอามุดมุดอะไรหาอะไรหาอะไร
เหมือนเดิม หาขี้หมา
หาขี้หมาทำไมล่ะ ไหนดูดิ โอ้ยมุดทำไมเมาแสดงว่าเมาเกมเมื่อกี้เฮ้ยมีสาวมาด้วยมีสาวมาเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปแล้วขึ้นขึ้นไปแล้ว
สาวไปแล้วเฮ้ยสาวขึ้นไปไหน
ไปหาขี้หมาเหมือนกัน ขี้แมว
อ่าขับรถไปกลับบ้านดีกว่าบ้านอยู่ไหนไม่รู้
ไม่ไม่ไป
ไม่ไปอาจจะอาจจะไปไหนไม่เข้าบ้านแล้วไม่เข้าบ้านไปเที่ยวที่อื่นดีกว่า รถมันติดไฟแดงอยู่นะ
ตึ๊ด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 
เราต้องรักษากฎจราจรครับผม
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อุ้ยมีสาวมาอีกแล้วมีสาวมาแล้วระวังชนรถนะ
ปิ้ว
ระวัง
ปิ้ว
โอ้ยเหยียบไปแล้วเนี่ยเอาเอาเอาทำไมเขามานั่งท้ายรถ เขาเป็นผีหลอกหรือเปล่าทำไมเขามานั่งท้ายรถได้นะ
ทิ้ง
เอา ไปไหนเสร็จแล้วนะ
ขี่จักรยาน no no
เอาวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเอาวิ่งไปไหนครับ
no no
ไม่เห็นไปไหนสักทีเลย
ไม่อยากเอาสาว
เอาแล้วสาววิ่งตามมาด้วยเลยเนี่ยเอา
อยากอยู่คนเดียว ไม่
สาววิ่งตามมาได้ไงเนี่ย เนี่ยแสดงว่าแต่งแต่งตัวแต่งตัวน่าดูมากเลยเห็นไหมสาวสาววิ่งตามเลย
ไม่ไม่ครับไม่เอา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 ครับไม่เอาครับ
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ ฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับ ไม่เอาครับ เออเออเอออันนี้อันนี้ไม่น่าไม่อยู่แต่อันนี้หัวหน้าหุ่นยนต์เพื่อ มีแต่ผู้หญิง
นี่ยังไม่ไปไหนเลยนะยังอยู่ที่สนามเด็กเล่นอยู่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับรออ่ะ
อุ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรเนี่ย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 
ตุ้งตาเฮือ เรียกตุ้งตุ้ง
อุ้ยระวังชนมันนะ
สวัสดีครับตุ้งตุ้งตาเฮือ
โอ้ยทำไมเขาใส่ ชุดเป็น เป็นหมาป่าเปล่า
มาไปดูได้นกกระทอย
เป็นหมาป่าเดียวดาย โอเค อ่ะเดี๋ยววันนี้เราเราเรามาเล่นเกมกันแค่นี้ก่อนนะครับเกมอะไรนะ เกม
บุ๊กเค้กเวน
Brookhaven นะครับ
บุ๊กเค้ก
เรามาเจอเกมกันใหม่ในเกมหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีวันนี้สวัสดีครับก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ